วันนี้จะมาตอบเคลียร์ทุกประเด็นทุกข้อสงสัยเลยว่าการ WAX หน้านวดหน้าและการกัวซาแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวจะมาทำผลลัพธ์ให้ดูเนาะ บางคนเนี่ยจะมองว่าเฮ้ย มานวดหน้าบริเวณตรงช่วงเนี้ยหรือ WAX หน้าบริเวณตรงช่วงคอเนี่ยตรงช่วงลำคอตรงช่วงที่ทันทำอยู่ตรงนี้นะคะหรือกัวซาบริเวณตรงช่วงนี้ มันช่วยให้หน้าเรียวได้มันช่วยให้หน้ากระชับได้เพราะอะไรรู้ปะเพราะจุดบริเวณตรงนี้มันคือจุดของต่อมน้ำเหลืองน้ำเหลืองคือมันกักเก็บซากเซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพเนาะการ WAX เนี่ยค่ะถ้าเรา WAX บริเวณตรงช่วงคอตรงนี้ความรู้สึกเนี่ยมันจะลึกลึกตรงช่วงนี้คือมันจะลึกมากกว่าการกัวซา ลึกมากกว่าการ นวด เพราะว่าตัวนี้มันช่วยในเรื่องของกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองโดยตรงนะคะน้ำเหลืองเนี่ยมันไม่สามารถขับเคลื่อนไหลเวียนได้ด้วยตัวของเขาเองเขาจะต้องอาศัยแรงกล้ามเนื้อขยับตัวฉะนั้นไอ้ตัว WAX ตัวนี้ค่ะมันก็จะช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมน้ำเหลืองฉะนั้นสาวๆคนไหนนะคะที่ตื่นมาแล้วหน้าบวมหน้าบานเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยเทคนิคนี้ได้
ตอนที่ครูกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่รู้สึกแค่ตรงนี้มันมาถึงตรงนี้เลยนะครับมันสั่นสะเทือนไปหมดเลย
มันสั่นสะเทือนค่ะนี่คือการ WAX มันจะช่วยกระตุ้นได้ดีมากแต่เวลาที่เรานวดหน้ามันจะแตกต่างกันการนวดเนี่ย เราก็จะเน้น หนึ่ง สอง สาม ขยับ หนึ่ง สอง สาม ขยับเวลาที่ท่านนวดหน้าท่านจะบอกเสมอว่าไม่ให้ซ้ำและไม่ให้ย้ำอยู่ที่เดิมนานๆเพราะการซ้ำและการย้ำอยู่ที่เดิมนานๆมันจะทำให้ผิวเกิดการอักเสบและการระคายเคืองได้การนวดท่านี้ช่วยในเรื่องหน้าบวมบาน ริ้วรอยนี่คือการนวดการนวดเนี่ยเสมือนการออกกำลังกายกล้ามเนื้อบนใบหน้าอ่ะมันรู้สึกยังไง
มันจะไม่เหมือนตัว WAX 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 นี่มันแบบอย่างที่ครูบอกมันก็มันกระตุ้นเหรอครับ
WAX เหมือนการลอกท่อนะเอาของเสียออกพอเราบำบัดของเสียออกปุ๊บน้ำมันก็จะใสแต่การนวดแบบนี้ค่ะมันเหมือนการนวดกล้ามเนื้อ
ใคร
มันเหมือนการออกกำลังกายผิวหน้าเพราะว่าตัวนี้เราจะผลักคอลลาเจนเข้าไปด้วยอันนี้คือเทคนิคการนวดหน้าวันนี้มาทำให้ดูนะคะเวลานวดเนี่ยมันจะเก็บได้ทีละจุด แต่ถ้าการ WAX อะทุกจุดนะเหมือนกับพอเราแก้ตรงจุดเนี้ยมันค่อยปล่อยของเสียออกทีละจุดตุ๊บตุ๊บตุ๊บไหลออกเวลานวดหน้าให้ทำแบบสี่สิบห้าองศาอ่ะความรู้สึกพอมาดู
ตอนนี้มันจะมันมันจะเบากว่าเพราะมันลึกกว่าครับ
อืม อืม
อ่า
ฝั่งด้านที่ WAX
ใช่ครับ
มันจะรู้สึกเบากว่า
ใช่
อ่า แล้วฝั่งที่นวด
มันรู้สึกโดนเหมือนชั้นของเนื้อครับ
ชั้นกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
อ่ามันเหมือนขยับชั้นกล้ามเนื้อนะคะคราวนี้เรามาเรียนรู้วิธีการกัวซาผิวหน้า กัวซาผิวหน้าเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงการกัวซาเนี่ยการกัวมันคือการขูดการกวาดการซาก็คืออาการพิษพิษที่มันเกิดจากแผลของเราคนจีนเนี่ยค่ะเขาเชื่อว่าคนที่ป่วยเกิดจากระบบการไหลเวียนของเลือดไม่ดีพอเลือดไหลเวียนไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลือดขังและเลือดนั้นมันจะกลายเป็นเลือดเสียฉะนั้นเวลาที่เรากัวซาเนี่ยเทคนิคง่ายๆเวลาที่ท่านจะให้กัวซาก่อนนะคะท่านจะใช้น้ำมันมะรุม warm พอ warm ปุ๊บแค่นี้นะคะเพื่อให้มันมีอุณหภูมิความร้อนพออุณหภูมิความร้อนแล้วแตะ แตะลงที่หน้าผากเราก็จะมีการเดนน้ำเหลืองเดนน้ำเหลืองลงไปอย่าทำให้ผิวแห้งจะมีการเดนก่อนแต่เดนแบบนี้ก็ยังลึกลึกสู้การ WAX หน้าได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ่า เวลาที่เรากลัวเนี่ยเราจะเริ่มต้นจากด้านบนลงด้านล่างการทำที่ถูกต้องและดีที่สุดก็คือการใช้หินหยกในการกัวซา มันจะช่วยลดอาการซาแล้วมันจะถนอมผิวของเรา เวลาที่ทำเนี่ยเราจะเฉียงแบบ สี่สิบห้า องศา แต่ละจุดแต่ละอาการจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน เราจะไม่ลงน้ำหนักแบบรุนแรง ความรู้สึกเป็นไงคะ แตกต่างกันไหม
แตกต่างนะครับไม่เหมือนกันสักอย่างเลย
อ่า
ครับอันนี้ก็จะอยู่ประมาณระดับปานกลาง
ถ้ารู้สึกการสั่นสะเทือนมากที่สุดคือ
แหวก
WAX ถ้ากัวซาจะปานกลาง
ครับ
เห็นไหมคะ เวลาทำปึ๊บ อย่างคนที่ใช้สมองเยอะ เครียด สายตาฝ้าฟาง เวลาสายตาฝ้าฟางเราก็สามารถแก้ได้ เส้นประสาทตรงจุดนี้ ถึงบอกว่าการการการกัวซามันเหมือนการแก้อาการ ไอพิษที่มันแบบจับตัวอยู่ มันก็จะแตกตัวขึ้นมา ถ้ามันเป็นเม็ดเลือดแดงนะคะ เม็ดเลือดที่ดี เม็ดเลือดแดงมันก็จะกลายเป็นออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆบนใบหน้า เม็ดเลือดขาวมันก็จะไปกักเก็บของเสียออก ความชอบแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ถามว่าเทคนิคการดูแลผิวหน้าของทัน ทันใช้สามเทคนิคนี้ในการดูแลผิวหน้านะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์